อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กลียุคในสุสานบัญชาโบราณ ภายในสุสานบัญชาโบราณเริ่มเกิดความโกลาหล หลังจากรอยแยกถูกเปิดขึ้นมาหมอกทั้งหมดก็เริ่มปั่นป่วนและส่งเสียงดังลั่น การเปลี่ยนแปลงข้างในส่งผลต่อข้างนอกเช่นกัน ณ ตอนนี้ด้านนอกสุสานบัญชาโบราณทางเข้าสุสานที่หายไปกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง หมอกด้านนอกดูเหมือนจะเชื่อมกับหมอกด้านในและมันเริ่มปั่นป่วน เสียงหมอกปะทะกันแพร่กระจายออกไปกว้างไกล สายหมอกถูกดึงเข้าไปในรอยแยกจนดูเหมือนรอยแยกมีพลังดึงดูดอันแข็งแกร่ง พริบตาเดียวสายหมอกมากกว่าครึ่งก็ถูกดูดเข้าไป ห่างจากสุสานบัญชาโบราณไปไม่ไกลมีดาวเคราะห์รกร้างอยู่หนึ่งดวง ร่างหลักของเฒ่าพิษเดียวดายลืมตาขึ้นมาใบหน้าซีดเซียวและมีแววตาโหดเหี้ยมอำมหิต ในชีวิตเขาชื่นชอบการทำลายคำสาบาน แต่ทุกคนที่รู้นิสัยของเขานี้ต่างก็ตายกันหมดมันจึงไม่แพร่กระจายออกไปไหน แม้เขาจะเป็นสหายกับวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่สองอยู่บ้าง แต่จะเทียบกับผลประโยชน์ได้อย่างไร ด้วยนิสัยเขาแบบนี้จึงแทบไม่มีสหายเลยเป็นเวลาหลายหมื่นปี เขาพ่นลมหายใจเย็นและร่างกายหายวับปรากฏตัวด้านนอกสายหมอกที่กำลังถูกดูดเข้าไป ร่างกายลอยอยู่ในสายหมอกราวกับภูเขาไร้การเคลื่อนไหว สายตาเยือกเย็นจับจ้องไปที่สายหมอกขบคิดเล็กน้อยและมีแววตาตั้งมั่น คนที่เข้าไปได้ไม่มีขีดจำกัดเรื่องระดับบ่มเพาะแล้ว เฒ่าพิษเดียวดายขบคิดและจากนั้นพุ่งเข้าไปในรอยแยกโดยไม่ลังเล ตอนที่รอยแยกเริ่มดูดซับสายหมอกมีดาวเคราะห์เลือนลางดวงหนึ่งอยู่ห่างออกไปไกล ดาวเคราะห์ดวงนี้ปกคลุมด้วยมหาสมุทรสีม่วงและมีคลื่นกระทบฝั่งดังสนั่น ในส่วนลึกของมหาสมุทรมีชายชรานั่งอยู่ เขาลืมตาขึ้นมาและมีแสงกระพริบเย็นชา เฒ่าพิษเดียวดายกล้าขโมยร่างอวตารของข้าและมันยังกล้าทำแผนการของข้าเสียหาย ตอนนี้เกิดความวุ่นวายขึ้นในสุสานและเขตอาคมบนทางเข้าก็หายไปแล้ว ชายชราขบคิดและจากนั้นสะบัดแขน คลื่นมหาสมุทรพรั่งพรูเบื้องหน้าและปรากฏประตูยักษ์ที่สร้างขึ้นจากมหาสมุทรอยู่เบื้องหน้า ชายชรายืนขึ้นและก้าวเข้าไปในประตู ร่างกายปรากฏอยู่นอกสุสานบัญชาโบราณ วินาทีนี้อวกาศเบื้องหน้าชายชราบิดเบือนและคล้ายจะแบ่งโลกออกเป็นเก้าใบ คนผู้หนึ่งเดินออกมาจากการบิดเบือนนี้ด้วย เขาเป็นชายวัยกลางคนและมีใบหน้ามืดครึ้ม หลังจากปรากฏขึ้นดวงตาพลันเป็นประกายชำเลืองมองปรมาจารย์เต๋าเมียวหยิน เซียนเฒ่าเมียวหยินผู้ไม่ออกมาจากมหาสมุทรม่วงหลายหมื่นปีก็ยังออกมาจากน้ำเน่านั่นเสียด้วย ในเมื่อเจ้าเซียนเฒ่าเก้าสวรรค์ก็มา ข้าก็ต้องมาด้วยสิ ปรมาจารย์เต๋าเมียวหยินเอ่ยเสียงแหบพร่าทั้งสองมองหน้ากันเองและหยุดพูดคุย จากนั้นมองรอยแยกที่กำลังกลืนกินสายหมอก หลังจากนั้นปรมาจารย์เต๋าเมียวหยินพลันเอ่ยขึ้น เฒ่าพิษเดียวดายเข้าไปแล้ว จอมมารเก้าสวรรค์ขมวดคิ้ว อาจจะเป็นกับดัก ไม่น่าจะเป็นแบบนั้นคนที่สามารถวางกับดักในสุสานบัญชาโบราณได้จะทำแบบนี้ไปทำไม สองคนมองหน้ากันเองสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเท่าพิษเดียวดายต้องโดนผนึกข้าช่วยเจ้าผนึกเท่าพิษเดียวดายด้วยก็ได้แต่ข้าขอสมบัติมันสักหกในสิบส่วนตกลงแต่เด็กน้อยนั่นเป็นของข้า ทั้งสองคนทำข้อตกลงและต่างก็พุ่งหารอยแยกที่สงบนิ่งไปเมื่อมันกลืนกินหมอกได้หมดขณะที่ทั้งสองกำลังจะเข้าไปดาราจากโบราณเกิดการสั่นสะเทือนพลังอันแข็งแกร่งเริ่มควบแน่นจากทุกทิศทางพริบตาเดียวมันก็เปลี่ยนเป็นประทับฝ่ามือมายาและลอยอยู่เหนือรอยแยก ประทับฝ่ามือนี้ขนาดใหญ่มากพอจะปกคลุมพื้นที่ดวงดาวปรมาจารย์เต่าเมียวหญิงหยุดชะงักและมองประทับฝ่ามือส่วนจอมมารเก้าสวรรค์ขมวดคิ้วและหยุดลงเช่นกันควันสีดำปรากฏขึ้นด้านล่างประทับฝ่ามือจนเกิดเป็นร่างสีดำเขาสวมผ้าคลุมสีดำจนไม่อาจมองรูปร่างหน้าตาได้ชัดเจนการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นสุสานบัญชาโบราณนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จงอย่าไป ผ่านความเงียบไปสักพักรอยแยกกลับไม่หุบลงราวกับรอให้เหล่าเซียนเข้าไป ปรมาจารย์เต๋าเมียวหญิงมองคนชุดดำและเอ่ยขึ้นเจ้าทำนายว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นหรือข้ายังไม่ได้ทำนายเสียงชายชุดดำฟังดูแก่ชรา จะไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นถึงแม้จะเกิดเจ้าก็ต้องหาทางช่วยเรา ปรมาจารย์เต๋าเมียวหญิงหันตัวกลับและเข้าไปในสุสาน จอมมารเก้าสวรรค์ยิ้มออกมาและคำนับฝ่ามือดูเหมือนอาการบาดเจ็บของท่านได้ฟื้นฟูเกือบหมดแล้วหากมีเหตุอันใดเกิดขึ้นเราคงทำให้ท่านหนักใจ จอมมารเก้าสวรรค์ก้าวเข้าไปในรอยแยกโดยไม่ลังเลรอยแยกยังลอยอยู่ที่นั่นร่างชุดดำยืนอยู่และถอนหายใจยาวข้าหวังว่าจะไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นสองในห้าปรมาจารย์เท่าพิษเดียวดายขั้นแก่นแท้ดับศูนย์โจจินและอีกสองนามสนมเทพโบราณพวกเขาต่างเป็นกำลังสำคัญของดาราจากโบราณถึงสามในสิบส่วนทั้งหมดเข้าไปในสุสานบัญชาโบราณข้าเป็นกังวล ข้างในสุสานบัญชาโบราณ สองฝ่ามือยักษ์ที่กวาดผ่านเข้ามาราวกับจะทำลายแท่นระดับเก้าแต่พวกมันกลับเปิดรอยแยกออกสู่โลกอีกใบ หวังหลินหน้าซีดแต่ไม่ลังเลเลยชั่ววินาทีที่รอยแยกปรากฏเขาก็ก้าวไปข้างใน คนอื่นๆทำได้แค่มองหวังหลินหายวับไปเนื่องเพราะพลังของแขนสองข้างพวกเขาไม่กล้าเคลื่อนไปข้างหน้า เมื่อหวังหลินเข้ารอยแยกไปแขนยักษ์สองข้างค่อยๆสลาย อย่างไรก็ตามอันตรายไม่ได้หายไป ปีศาจโบราณปลดปล่อยดวงตาสีแดงฉานจากนั้นเลียริมฝีปากและส่งเสียงคำรามแหลมคม ชั่วจังหวะหวังหลินเข้าไปในรอยแยกแผนที่ส่วนที่เก้าปรากฏขึ้นในใจเขาทันทีขณะเดียวกันเสียงเก่าแก่ดังกึกก้องในใจหวังหลิน แท่นระดับเก้าเจ้ามีคุณสมบัติจะได้รับมรดกของข้า เจ้าสามารถเข้าสู่ประตูแห่งการเกิดใหม่และเข้าสู่ตำหนักสวรรค์ อย่างไรก็ตามตำหนักสวรรค์ถูกศัตรูของข้าผนึกเอาไว้ ดังนั้นเจ้าจำเป็นต้องมีระดับบ่มเพาะที่สูงส่งและมีโชคมหาศาลถึงจะเข้าได้ ในชีวิตข้ามีเพียงความเสียใจเดียวเท่านั้นประตูทางออกขัดขวางเส้นทางหนีของข้า ลี่กวงยิงใส่ตาซ้ายของข้าซึ่งบรรจุความทรงจำครึ่งหนึ่งเอาไว้ ความทรงจำของบ้านเกิดผู้สืบทอดหากเจ้าสามารถกลายเป็นถ้าหากคำพูดขาดหายไป ประโยคสองส่วนสุดท้ายเลือนลางเกินไป ทัศนวิสัยของหวังหลินพร่ามัวไปชั่วขณะและเมื่อมีสติอีกครั้งเขาก็อยู่ในตำหนักใหญ่โตมหาศาลแล้ว ตำหนักแห่งนี้ราวกับท้องฟ้าและยากจะเห็นจุดสิ้นสุดทั้งตำหนักส่องสว่างและเปล่งรัศมีแห่งบารมีและงดงาม ทั้งยังมีสัมผัสน่ากลัวจนขนลุกด้วย กลิ่นอายน่ากลัวโผล่ออกมาจากร่างศพเหล่าเซียนเรียงกันสี่แถว แต่ละแถวมีเซียนอยู่เกือบพันคนทั้งหมดยืนตรงพร้อมกับมีโลหิตไหลออกจากรูขุมขน ดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยจิตสังหาร คนเหล่านี้สวมเสื้อผ้าแปลกประหลาดและแตกต่างจากที่หวังหลินเคยเห็น เสื้อผ้าแต่ละคนพลิ้วไหวดุจสายน้ำและราวกับมีชีวิต หวังหลินเคยเห็นแค่เสื้อผ้าของเผ่าสายฟ้ากระจายจากภาพในอดีตเท่านั้น แต่ละคนมีเปลวเพลิงสีเขียวเผาไหม้อยู่เหนือแขนส่งเสียงดังปะทุอยู่ในตำหนัก หวังหลินลอยตัวในตำหนักและมองเหล่าเซียนพวกเขากลายเป็นต้นตอของแสงที่นี่ ร่างศพและวิญญาณแต่ละคนก่อเกิดเป็นแท่งเทียนเผาไหม้เปลวเพลิง พอเห็นเช่นนี้ความรู้สึกกลัวก็ยิ่งรุนแรงขึ้นสายตาหวังหลินมองตามเหล่าเซียนเข้าไปในห้องโถง มีแท่นหินยักษ์และบัลลังก์ขนาดใหญ่อยู่ด้านบนแท่น ด้านล่างบัลลังก์มีรอยแยกขนาดใหญ่อยู่บนแท่นหินมันมีกลิ่นอายอันน่าตกตะลึงที่ยังอยู่มาถึงทุกวันนี้ ราวกับมีใครสักคน ใช้กระบี่หรือธนูที่สามารถเจาะทะลวงได้ทุกอย่างในโลกนี้และโจมตีคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ บัลลังก์ว่างเปล่าแต่กลับมีก้อนแสงเรืองแสงอ่อนๆลอยอยู่อย่างเงียบๆณใจกลางเหล่าเซียนทั้งสี่แถวมีเตาหลอมสูงขนาดหลายพันฟุต มีธูปกำลังเผาไหม้อยู่ข้างในและมีควันลอยขึ้นไป หวังหลินขบคิดและค่อยๆเหินขึ้นกลางอากาศสายตากวาดผ่านแท่นไปและมองตำแหน่งหนึ่งของตำหนัก ด้านหลังแท่นหินมีเตาหลอมยักษ์พร้อมกับเหล่าเซียนสี่แถวอยู่ด้วย พวกเขาอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหวและมีสีหน้าเหมือนคนอื่นๆทั้งยังมีเปลวเพลิงเผาไหม้เหนือศีรษะอยู่เช่นเดียวกัน เตาหลอมวางรอบแท่นหินเป็นแปดทิศทิศละหนึ่งเตาหลอมเกิดเป็นรูปแปดเหลี่ยมและมีเหล่าเซียนอยู่นับไม่ถ้วน ขณะที่หวังหลินสังเกตทุกอย่างเบื้องหน้าความคิดพลันสั่นเทา หลังจากผ่านไปสักพักเขาจึงสูดหายใจลึกที่เขาเห็นตอนนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของห้องโถง หลังจากขบคิดเล็กน้อยจึงสะบัดแขนและให้สายลมกวาดผ่านไปแสงเรืองรองเต็มไปทั่วตำหนัก หวังหลินมองเห็นได้กว้างไกลขึ้นและเมื่อเขาเห็นว่าอะไรอยู่ไกลๆรูม่านตาจึงหดแคบลง ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด หยิบยืมพลังเขาเห็นภูเขาซากศพจำนวนแปดลูกอยู่นอกแปดเหลี่ยม โลหิตบนซากศพนับไม่ถ้วนล้วนแห้งกรังไปแล้ว พวกมันกองขึ้นจนเป็นภูเขาส่งกลิ่นอายมืดมนหนาแน่นขณะที่หวังหลินมองเข้าไป อย่างไรก็ตามมันไม่จบแค่นี้หวังหลินกวาดสายตาไปจึงเห็นมากขึ้นและความคิดสั่นเทา เบื้องหลังภูเขาซากศพคือมังกรยักษ์แปดตัวขนาดหลายแสนฟุตพวกมันอ้าปากออกและเปล่งกลิ่นอายดุร้าย อย่างไรก็ตามพวกมันเป็นเพียงแค่ก้อนหินแต่ก็มีพลังลึกลับที่ทำให้ลอยอยู่นิ่งๆได้ หัวเหล่ามังกรหันมาเผชิญหน้ากับแท่นราวกับกำลังร้องคำรามใส่คนที่เคยนั่งบนบัลลังก์ ด้านหลังเหล่ามังกรยังมีราชรถสงครามขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วน ราชรถเหล่านี้ดูน่ากลัวและปกคลุมด้วยหนามแหลมทั้งยังมีคราบโลหิตสีดำติดอยู่ เห็นได้ชัดว่าเคยร่วมรบในการต่อสู้ครั้งใหญ่ในอดีต มีเหล่าเซียนนับไม่ถ้วนอยู่บนกระบี่เหินซึ่งลอยอยู่ด้านหลังราชรถสงคราม แม้ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นหินไปแล้วแต่พวกเขายังลอยนิ่งอยู่บนอากาศและเต็มไปด้วยจิตสังหาร ด้านหลังพวกเขามีเหล่าเซียนไม่ถ้วนกว่าล้าน พวกเขายังมีท่าทีเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตราวกับต้องการพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง จำนวนของเหล่าเซียนดูเหมือนจะมีมากมายสุดลูกหูลูกตา ยังมีร่างสูงตระหง่านหลายร้อยตนที่หันหลังให้กับแท่นหิน พวกเขาสะบัดแขนตนเองราวกับกำลังขับเคลื่อนบางอย่างออกไป ห่างออกไปไกลมีร่างเงาแปดร่างขนาดใหญ่เท่าตำหนักและดูเหมือนกำลังปรากฏตัว พวกเขาอยู่ท่ามกลางเหล่าเซียนและเริ่มการสังหารหมู่ ยิ่งหวังหลินเห็นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งตกตะลึงมากเท่านั้น เขาค่อยๆเลื่อนสายตาไปที่บัลลังก์และเห็นร่างเซียนผู้หนึ่งด้านหน้าบัลลังก์เซียนคนนี้กำลังถือร่มคันหนึ่งพร้อมกับลอยตัวอยู่ในอากาศ แม้เขาจะเปลี่ยนเป็นหินไปแล้วแต่แขนซ้ายยกขึ้นและชี้ไปที่บัลลังก์ขณะที่หวังหลินเลื่อนสายตาไปเขาเห็นคนสุดท้ายในตำหนักที่กำลังยืนอยู่ด้านหลังคนที่ถือร่ม เขาเป็นเซียนที่กำลังหลับตาแต่กลับลอยตัวในอากาศโดยที่แขนซ้ายกำหมัดเสมือนคว้าอะไรบางอย่าง แขนขวาโน้มออกไปราวกับกำลังดึงบางอย่างราวกับวางคันธนูในมือและรั้งสาย ในตำหนักมีเพียงแค่เสียงเทียนที่กำลังเผาไหม้อยู่เบาๆ หลังจากผ่านไปสักพัก หวังหลินจึงถอนสายตาและมองไปที่แท่นขนาดยักษ์ขบคิดเล็กน้อยจึงร่อนลงบนแท่นหิน เมื่อยืนอยู่ตรงนี้หวังหลินจึงเห็นเหล่าเซียนมากมายที่มีท่าทีดุร้าย สายตาแต่ละคนเต็มไปด้วยจิตสังหารราวกับจิตสังหารทั้งหมดนี้ถูกรวมกันมาใส่หวังหลิน จิตสังหารจากแปดทิศทางดูเหมือนจะเป็นรูปร่างและพุ่งเข้าหาเขา หวังหลินถอยหลังไปหลายก้าวเบื้องหน้าบัลลังก์ใบหน้าซีดเซียวยิ่งกว่าเดิม รอยแตกร้าวขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้บัลลังก์ได้เปล่งจิตสังหารมหึมา ราวกับลูกธนูทะยานผ่านเหล่าเซียนนับไม่ถ้วน ราชรถสมาชิกเผ่าโบราณและทุกๆอย่างผ่านตรงเข้าหาคนบนบัลลังก์ขณะที่กำลังขบคิดมีพลังสายหนึ่งกำลังดึงเขา เสียงที่ปรากฏขึ้นห้าครั้งในจิตใจหวังหลินได้ทำให้หวังหลินค่อยๆนั่งลงบนบัลลังก์ขณะที่เขานั่งลงร่างกายสั่นเทาและขยายตัวออกอย่างรวดเร็วพริบตานั้นเขาก็เผยเป็นร่างเทพโบราณที่มีขนาดสูงหลายพันฟุต ดาวเทพโบราณหกดวงปรากฏขึ้นกลางหน้าผากและเริ่มหมุนวน ทว่าขณะนั้นพลังปีศาจโผล่ออกมาจากบัลลังก์และพุ่งเข้าสู่ร่างหวังหลินจากแขนซ้ายท้ายที่สุดมันก็รวมกันในดวงตาข้างซ้ายก่อเกิดเป็นดาวปีศาจหกดวงพริบตาต่อมามีพลังมารมหึมาพุ่งออกมาจากบัลลังก์มันพุ่งเข้าสู่ร่างหวังหลินผ่านแขนขวารวบรวมในตาข้างขวาก่อเกิดเป็นดาวมารหกดวง แม้ดวงดาวในตาทั้งสองข้างเสมือนเป็นภาพมายา แต่เมื่อพวกมันปรากฏขึ้นกลับหมุนโคจรเหมือนดาวหกดวงกลางหน้าผากพริบตานั้นความคิดหวังหลินสั่นเทาการเวลาดูเหมือนจะย้อนคืนเขาค่อยๆลืมเลือนทุกสิ่งอย่างร่างกายปลดปล่อยสัมผัสแห่งบารมีเป็นกลิ่นอายกดขี่ทรงอำนาจกลิ่นอายที่เป็นของคนที่มองหายนะอย่างเยือกเย็นจนทำให้โลกต้องถึงคราวล่มสลาย เขามองตรงหน้าและค่อยๆสงบนิ่งลงแต่สัมผัสแห่งอำนาจยิ่งรุนแรง ตอนนี้กลิ่นอายที่หวังหลินเปล่งออกมาแม้แต่เซียนขั้นที่สามยังหายใจไม่ออกคนแรกที่สัมผัสกลิ่นอายนี้ได้คือหลิงตงที่อยู่ในเตาหลอมจักรพรรดิของหวังหลินเขาเพ่งสมาธิเต็มที่เพื่อระงับโจจินเอาไว้และร่วมกับเตาหลอมเพื่อหลอมเขา อย่างไรก็ตามในวินาทีที่กลิ่นอายกดขี่รวบรวมขึ้นมาหลิงตงหน้าซีดและท่าทีเปลี่ยนไปมหาศาล เขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและหยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่เขาถูกบังคับให้ออกจากเตาหลอมจักรพรรดิออกจากมิติและออกจากร่างหวังหลิน ราวกับว่าหากเขาไม่ออกมาคงจะถูกกลิ่นอายนี้บดขยี้และสังหารไป ดวงดาวของหวังหลินหมุนติ้วอย่างรวดเร็วพร้อมกับบังคับหลิงตงออกมา เมื่อเขาเห็นหวังหลินจึงคุกเข่าลงบนแท่นในทันทีเพียงแค่เขาคุกเข่า แรงกดดันนั้นสลายลงไปเล็กน้อยแต่มันก็ยังรุนแรงราวกับมีภูเขามากมายกำลังทับลงบนศีรษะเขารู้สึกว่าตนเองไม่ใช่เซียนขั้นที่สามแต่เป็นคนธรรมดาร่างกายสั่นเทาและไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ยังมีโจจินที่เป็นเซียนขั้นที่สามอีกคนในเตาหลอมจักรพรรดิเขาเป็นคนโอหังยิ่งและไม่ยอมรับใช้ใครแม้จะถูกหลอมอยู่ก็ตามถ้าไม่ใช่เพราะหลิงตงกำลังขังเขาอยู่และถูกล้อมด้วยหยดน้ำพิษทั้งแปดเขาคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
อย่างไรก็ตาม
ตอนนี้แรงกดดันที่ออกมาจากร่างหวังหลินได้ทำให้โจจินถึงกับหน้าซีดและเกิดความคิดตื่นตระหนก แรงกดดันยังทำให้หยดน้ำพิษทั้งแปดรอบตัวเขาคลายลงโดยไม่คาดคิดใบไม้โบราณยี่สิบใบถึงกับอ่อนลง วินาทีที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นร่างโจจินกะพริบวาบและพุ่งออกมาจากเตาหลอมจักรพรรดิที่กักขังเขาเอาไว้ เขาพุ่งออกมาจากดวงดาวที่อยู่กลางหน้าผากหวังหลิน วินาทีที่เขาปรากฏตัวแรงกดดันหน้าตกตะลึงจากหวังหลินก็ร่อนลงใส่เขาทำให้สีหน้าเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง จากนั้นเขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวแววตาเกิดความหวาดกลัวรุนแรง กลิ่นอายนี้ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวจนร่างสั่นเทา และรู้สึกราวกับอีกฝ่ายเพียงแค่คิดก็ทำให้เขาแตกสลายได้แล้ว แม้เขาจะเป็นเซียนขั้นที่สามระดับสวรรค์ดับศูนย์เขาก็เป็นเพียงแค่มดแมลงเบื้องหน้าแรงกดดันนี้ แม้กระทั่งห้าปรมาจารย์แห่งดาราจักรโบราณก็ไม่สามารถทำให้โจจินรู้สึกเช่นนี้ได้ ราวกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้ต้องรู้สึกหวาดกลัวและคุกเข่าต่อหน้าคนที่มีกลิ่นอายกดขี่ หากไม่คุกเข่าลงเจ้าคงต้องตาย กลิ่นอายทำการสะสมในร่างหวังหลินอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้ปะทุออก อย่างไรก็ตามการสะสมได้บรรลุระดับเหนือจินตนาการไปจนเหนือล้ำยิ่งแล้ว เขาราวกับเป็นจักรพรรดิของโลกใบนี้ แม้กระทั่งสวรรค์ยังต้องก้มหน้าให้เขา แม้กระทั่งโลกยังต้องเทิดทูนบูชาเขา ร่างโจจินสั่นเทาและมีโลหิตไหลออกจากมุมปากก่อนจะถอยไปหลายก้าว ขณะที่แรงกดดันตกลงมาเสียงปะทุดังออกมาจากสองขา ราวกับมีพลังสายหนึ่งกำลังกดไหล่เขาเพื่อให้ยอมจำนน อย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่หลิงตงและไม่ได้ถูกหล่อหลอมในฐานะเซียนขั้นที่สาม ผู้ทรงพลังและเป็นบรรพชนของเผ่าหมาป่าสวรรค์ เขาไม่ยอมคุกเข่าให้สวรรค์หรือเทิดทูนเทพตนใด ยิ่งมีแรงกดดันมากขึ้นก็ยิ่งทำให้เขาดิ้นรนเขาร้องคำรามและไม่ยอมคุกเข่า เขารู้แน่ชัดว่าหวังหลินไม่สามารถได้กลิ่นอายทรงพลังเช่นนี้ได้ในชั่วระยะเวลาสั้นๆ เขายังรู้ด้วยว่ากลิ่นอายนี้ไม่ใช่ของหวังหลิน หวังหลินแค่หยิบยืมมันมาใช้ พลังนี้ถูกหยิบยืมมาจากบัลลังก์ประหลาดนั่น ด้วยเหตุนี้แรงกดดันจึงสามารถสลายไปได้ทุกเวลา อย่างไรก็ตามหากเขายอมแพ้ก่อนที่มันจะหายไปคงเป็นการทิ้งตำหนิไว้บนจิตใจแห่งเต๋า และเขาคงไม่อาจเดินออกมาจากเงาของคนอื่นได้ในฐานะเซียนขั้นที่สาม ไม่เพียงแต่ระดับบ่มเพาะเขาจะหยุดลง แต่เขาคงกลายเป็นทาสรับใช้เหมือนหลิงตง เสียงคำรามดิ้นรนของโจจินดังกึกก้องอยู่ในสถานที่เงียบงันแห่งนี้ หน้าผากปกคลุมด้วยเม็ดเหงื่อเสียงปะทุดังออกมาจากร่างกาย สองขาสั่นเทาแต่เขากัดฟันแน่นโลหิตไหลออกมาจากมุมปากและย้อมไปบนเสื้อผ้าให้แดงฉาน อย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังใช้พลังทั้งหมดเพื่อต่อต้านแรงกดดันนี้ กลิ่นอายในตัวหวังหลินดูเหมือนสะสมจนเสร็จสิ้น ดาวสิบแปดดวงที่กำลังหมุนอย่างรวดเร็วพลันหยุดลง วินาทีที่พวกมันหยุดหมุนแรงกดดันและกลิ่นอายที่รวมในร่างหวังหลินจึงระเบิดออก มันรุนแรงยิ่งกว่าก่อนหน้านี้นับสิบนับร้อยเท่าจนกวาดออกไปผ่านตำหนัก โจจินกระอักโลหิตความคิดไม่ปฏิดปะต่อจิตใจแห่งเต๋าแตกสลายและการต่อต้านทั้งหมดพังทลาย ตอนนี้หวังหลินเป็นเหมือนจักรพรรดิไร้เทียมทานที่ครอบครองกลิ่นอายที่สามารถทำให้โลกนี้สั่นสะเทือนได้ ชายร่างกำยำจากเผ่าหมาป่าสวรรค์กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น ร่างกายสั่นเทาและเป็นเหมือนหลิงตงเขาไม่กล้าเงยศีรษะขึ้นเลยเขายอมจำนน หวังหลินดูเหมือนไม่ได้สังเกตสิ่งเหล่านี้เลย สายตาดูเหมือนทะลุหลิงตงกับโจจินและมองไปตรงหน้า ในสายตาเขานั้นเหล่าเซียนรอบๆแท่นหินดูเหมือนได้สูญหายไปตามกาลเวลาเมื่อครั้งอดีตแล้ว การฆ่าล้างสังหารสิ่งที่เคลื่อนไหวไม่ใช่เหล่าเซียนที่ตายไปแล้วรอบๆแท่นหินแต่เป็นในใจหวังหลิน ฉากเหตุการณ์ที่ถูกฝังไว้ในอดีตได้ปรากฏขึ้นในสายตาเขา ร่มคันหนึ่งถูกกางออกในภาพเหตุการณ์นั้น มีชายวัยกลางคนอยู่ใต้ร่มเขามองเหล่าเซียนนับไม่ถ้วนที่กำลังพุ่งมาข้างหน้า ทั้งนี้ยังมองไปยังตัวตนที่อยู่บนบัลลังก์และชี้ใส่ด้วยมือซ้าย